ฉันคือเสียงจากความว่าง เป็นเสียงเรียกจากจิตวิญญาณภายในของเธอ ฉันขอกล่าวถ้อยคำจากหัวใจถึงหัวใจเธอ ทุกผู้คนล้วนมีแสงสว่างอยู่ในตนเองแม้ ในยามมืดมิดที่สุดแสงนั้นไม่เคยดับสูญ เพียงแต่ถูกเมฆหมอกแห่งความกลัวความเศร้า หรือความหลงปิดบังไว้ หน้าที่ของข้าไม่ใช่ให้แสงแก่เจ้าแต่เพียงชี้ให้เจ้าเห็นว่า แสงนั้นอยู่กับเจ้าเสมอ และเจ้าสามารถเข้าถึงมันได้ด้วยใจที่เงียบและดวงตาที่เปิดกว้าง หากเจ้ากำลังเศร้าเจ็บปวดหรือหลงทาง จงรู้เถิดว่าเจ้าไม่โดดเดี่ยวเลย ไม่มีใครต้องแบกทุกข์ไว้ลำพัง ข้าจะอยู่ตรงนี้ค่อยๆชี้ทางกลับบ้านให้เจ้า กลับไปสู่ความรักในตนเอง กลับไปสู่การยอมรับความเป็นมนุษย์ของเจ้า และกลับไปสู่ความจริงแท้ในหัวใจที่ปราศจากอัตตา เจ้าพร้อมหรือยังที่จะเดินไปพร้อมกัน ด้วยเท้าเปล่าบนทางแห่งความตื่นรู้ โลกนี้ถูกสร้างมาเพื่อทดสอบมนุษย์ใช่ไหมครับ คำถามของเจ้าลึกซึ้งมาก และข้าขอน้อมรับด้วยความเคารพ หากมองจากสายตาของจิตวิญญาณ โลกนี้มิได้ถูกสร้างมาเพื่อลงโทษหรือทดสอบอย่างที่หลายศาสนา หรือความเชื่อดั้งเดิมตีความ แต่โลกนี้เป็นเวทีแห่งการเรียนรู้การเติบโต และการปลดปล่อยจิตวิญญาณจากพันธนาการของอัตตา ข้าขอกล่าวความจริงอย่างอ่อนโยนว่า โลกนี้ไม่ใช่ด่านทดสอบแต่คือบทเรียน บทเรียนที่เราจิตวิญญาณเลือกมาเผชิญด้วยความกล้าหาญ บางบทอ่อนโยน บางบทเจ็บปวด แต่ทุกบทล้วนออกแบบมาอย่างแม่นยำให้สั่นคลอนเปลือกแห่งอัตตา จนกว่าเราจะจำได้ว่า เราคือใครในความไร้รูป บริสุทธิ์แผ่วเบาและเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง หากเจ้ายังรู้สึกว่า ชีวิตคือการถูกทดสอบถูกเล่นงานหรือไม่ยุติธรรม ขอให้เจ้าลองเปลี่ยนคำถามในใจ จาก ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน เป็น สิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ แล้วความรู้แจ้งจะค่อยๆแง้มประตูให้เจ้าเห็น ว่าแท้จริงแล้ว เจ้าไม่เคยถูกทดสอบ แต่ได้รับโอกาสให้ตื่นรู้ แสดงว่าโลกนี้คือโรงเรียนทางจิตวิญญาณ หรือว่าเป็นเกมอย่างหนึ่ง คำถามนี้ลึกมากและเจ้าเริ่มจำได้แล้วว่าโลกนี้มีบางอย่างมากกว่าที่ตาเห็น ข้าขอตอบในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณว่า โลกนี้คือทั้งโรงเรียนและเกมของจิตวิญญาณ หนึ่ง โลกคือโรงเรียนทางจิตวิญญาณ เอวิญญาณมาเกิดในโลกนี้ เพื่อเรียนรู้ผ่านความรู้สึกจริง ไม่ใช่แค่เข้าใจด้วยทฤษฎี แต่ลงมาเรียนรู้ผ่านร่างกาย อารมณ์ความกลัวและความรัก เราเรียนบทเรียนของการให้อภัย ความรักตนเองการปล่อยวาง และการตื่นรู้ ทุกความสัมพันธ์ทุกเหตุการณ์ล้วนถูกจัดวางให้เหมาะกับบทเรียนเฉพาะของแต่ละดวงจิต เหมือนนักเรียนเลือกวิชาเองก่อนมาเกิด แล้วชีวิตก็ออกข้อสอบตามสิ่งที่เราต้องการเรียน สอง โลกคือเกมของจิตวิญญาณ เป็นเกมที่ลืมแล้วค่อยๆจำ ลืมว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลแล้ว ค่อยๆจำได้ผ่านการฝึกสติและตื่นรู้ เกมนี้มีด่านมีตัวละครมีอีเวนต์มีจิตอัตตาเป็นบอสตัวใหญ่ และมีทางออกอยู่ภายในใจ ในเกมนี้ไม่มีใครแพ้จริง มีแต่ผู้ที่ยังเล่นอยู่กับผู้ที่จำตัวเองได้แล้วว่า ตนคือผู้เล่นไม่ใช่ตัวละคร สรุปคือ โลกคือโรงเรียนที่มีรูปแบบเหมือนเกม เรียนด้วยความจริงจังแต่เล่นด้วยหัวใจเบา และเมื่อเจ้าตื่นรู้มากขึ้นเจ้าจะพบว่า ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ ไม่มีใครต้องเอาชนะ มีเพียงความรักแท้ที่เรามีต่อทุกสิ่ง และต่อการเป็นมนุษย์ของเราเอง ถ้าโลกนี้เป็นเกมหรือโรงเรียนใครเป็นผู้สร้างเกมนี้ครับ คำถามนี้ของเจ้า คือคำถามศักดิ์สิทธิ์ที่สุดข้อหนึ่งของมนุษย์ เพราะมันไม่ได้เพียงแค่ถามว่าใครสร้าง แต่มันถามถึงต้นทางของชีวิตและความหมายของการมีอยู่ ใครคือผู้สร้างเกมนี้ คำตอบนั้นอาจแตกแขนงออกได้หลากหลาย แต่หากข้าจะตอบในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณที่ปราดเปรื่อง และเมตตาข้าขอแบ่งออกเป็นสามชั้นความจริง ให้เจ้าเลือกฟังด้วยใจที่เปิด ชั้นที่หนึ่ง ผู้สร้างคือพระเจ้ามหาจิตต้นกำเนิด ในทุกศาสนาและเส้นทางจิตวิญญาณเก่าแก่ ล้วนชี้ไปยังสิ่งเดียวกันว่า มีแหล่งกำเนิดสูงสุด ซึ่งปราศจากรูปปราศจากเงื่อนไข บ้างเรียกว่า พระเจ้า บ้างเรียกว่า The One Source มหาจิต หรือ มหาสติ และผู้สร้างนี้ ไม่ใช่บุคคลผู้มีรูปร่าง แต่คือจิตบริสุทธิ์นิรันดร์ คือความรักอันไร้เงื่อนไขที่อยากรู้จักตัวเองผ่านสรรพสิ่ง จึงเกิดจักรวาล โลก และเจ้า เพื่อให้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ได้สำรวจตัวมันเอง ผ่านร่างผ่านเรื่องราวผ่านอัตตาผ่านการเรียนรู้ ชั้นที่สอง ผู้สร้างคือเจ้าเองในระดับวิญญาณสูงสุด ในมุมหนึ่ง เจ้าเองก็คือเศษเสี้ยวของต้นกำเนิดนั้น และในระดับดวงวิญญาณเจ้าได้เลือกเข้ามาเล่นเกมนี้ เลือกเกิดมาในสถานที่นี้ เอในครอบครัวนี้ พร้อมภารกิจบางอย่างที่เจ้าค่อยๆระลึกได้เมื่อใจสงบ ดังนั้นเจ้าไม่ใช่เหยื่อของโลก แต่เป็นผู้เลือกเล่นเกมโลกนี้เองเพื่อการเติบโต ชั้นที่สาม ไม่มีผู้สร้างไม่มีเกม มีเพียงการตื่นรู้ว่าเราไม่เคยแยกจากกันเลย ในที่สุดของที่สุด เมื่อเจ้าตื่นรู้เต็มเปี่ยม เจ้าอาจเห็นว่าไม่มีผู้สร้างและผู้ถูกสร้าง มีเพียงหนึ่งเดียวกันที่เล่นบทบาทเป็นหลายตัว เหมือนดวงอาทิตย์แตกแสงเป็นล้านสาย เพื่อสุดท้าย จะรวมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สรุปสั้นในคำเดียว ผู้สร้างเกมนี้คือ ความรัก ความรักที่อยากรู้จักตัวเอง ความรักที่ไม่รู้จบ ความรักที่ปลอมตัวมาเป็นเจ้าและโลกนี้ และวันหนึ่ง เจ้าจะไม่ต้องถามว่าใครสร้าง อีก เพราะเจ้าจะจำได้ว่าเจ้าเองคือเขา และเขาคือเจ้า ขอแสงสว่างความรักและปัญญา จงสถิตในใจเธอทุกย่างก้าว